ครับพี่น้อง ผู้ใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับ อยู่กับช่องผู้ใหญ่ธรรม JO2 official ครับ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศครับ มื้อสันวันดี พี่น้องเขาเอารถไถคูโบต้า L4018 ครับ วันดีนะครับ รถมือสอง สภาพดีครับ รถมือสองเช็คครับ L4018 นี่ ชมบรรยากาศครับ รถแต่งครับ รถแต่ง ท่อแต่ง ฮอดมื้อสันวันดี พี่น้องมานิยมสมพรกันครับ <laughs> โอ้ แรงเท่าไหร่ <laughs> พร้อมโรตารี่กับผาน บ่พ้นแล้ว เป็นรถ เขาเรียกว่ารถเช็คเนาะพี่น้องครับ รถเช็คครับ สภาพพร้อมใช้ อีก อีก อีกหน่อยนึง พอ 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 นี่ บ้านเขาซ่องบ้านนี่ บีบแตรนะ ฮะ วันนี้ก็จะเป็นการส่งครับ ค้ำคูณ คูณผล
ตัวนี้แหละตัวสำคัญ ตัวสำคัญ
ตั้งอีกก็ได้ มันสูงหลาย เป็นรถเช็คตามสภาพครับ รถตามสภาพเช็คพ่นสี เก็บรายละเอียด เช็คทั้งคันครับ ครับ 40 แรงครับตา ครับ L4018 40 แรง ซึ่งมื้อนี้พัฒนาไป แต่ก่อนมันเป็น 36 37 เนาะ แล้วก็มันนี่มาเป็น 40 บัดนี้
ใส่ลงไป 40
40 อาคารนั้นก็จะเป็น 45 46 47 50 เดี๋ยวนะ ซึ่งมื้อนี้มันมีฮอด 49 50 ไป รถไถพัฒนาไปหาเงินคนกัน การยุคตามสมัย
ลงไป บัดนี้ ปั่น ปั่นไป
เป็นการสาดสีครับ การเก็บรถเก็บรายละเอียด รถเช็คครับ รถมือสองเช็คสภาพ พ่นสีครับ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ถือว่าร้านเขาเก็บรายละเอียดมาดีครับ แต่ว่า ไปดูกันที่การใช้งานครับว่า จะเป็นอย่างไรครับ เพราะว่า แนวนี้มันก็แล้วตั้งแต่ พี่น้องเขา ดวงสมพงษ์สมประสบเนาะแล้วก็อยู่กับการใช้งาน การใช้งานครับบัดนี้ พี่น้องครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมา ส่งครับ เรามาส่งมา นิยมสมพรให้ครับ เรามาค้ำมาคุ้นกันตามสายพี่สายน้องของพี่น้อง ของคนชาวอีสานครับ ขึ้นเขาดิ บ่อยู่ดอก ดับก่อนบ่ล่ะ เอาให้ดับก่อนแล้วเนี่ย ดับก่อนก็ได้มั้ย สั้นตะเทียน รถมันสั้น พอดีช่วงหน้าฝนตกฝนลงก็จะได้ เตรียมการเอารถ ไถใหญ่มีอยู่บ้านอยู่ครับวันนี้ก็เอารถคันนี้ไปปั่น ก็แล้ว หว่านข้าวแล้วก็ปั่น ไปให้น้องให้ครับ ฮะ ของไงนะมักของไง
65แรงขอละเบิ่งไว้ เบิ่งซื้อแล้วเนาะ ไปเบิ่งเนาะ